ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะฮะผมอยู่กับช่องKLUI FM กันอีกเช่นเคยนะฮะผมก็เพื่อนๆน่าจะเห็นในชื่อคลิปแล้วนะฮะผมแบบวันนี้พี่จะมาโชว์แพนด้านะฮะผมแบบเนี่ยเกม ROV อะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมแบบพี่ไม่ได้เล่นนานนะผมเกม ROV นะฮะผมเห็นพี่ยืนน้ำมันอย่างเงี้ยก็แบบอยากจะโดนซัดเข้าแบบ แก้มขมับข้างซ้ายอยู่นะเว้ยเปี้ยอะไรเงี้ยนะฮะผม เดี๋ยวไปเข้าเกมกันเลยนะฮะผมไป let's go มาครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะผมเดี๋ยวแบบขออนุญาตกด rank เลยละกันนะฮะผมตอนนี้ผมอยู่ที่ Diamond 3นั่นเองนะฮะผมคนดูครับผมจะขึ้น Diamond 2แล้วฮะผมถ้าชนะตานี้ขึ้นเลยทันทีนะครับผมสำหรับคนดูคนไหนที่อยากจะแบก rank ผมนะครับผมสามารถมาแบก rank ผมได้ในเพจแล้วก็ใน TikTok เลยนะครับผม stream ทุกวันนั่นเองนะครับผมช่วงนี้ก็แบบอยากเล่น ROV อะครับผมน้องๆป้าไม่พูดทำเพลงกดเลยละกันโอเคเราจะเลือกเป็นตำแหน่ง เดี๋ยวแบบ นี้ละกันนะฮะผมไม่ฟาร์มดีกว่าเราครับผมเดี๋ยวแม่งโดนด่าอีกเหี้ย เล่นไก่เดี๋ยวโดนเขาด่าครับผม โอเค มาโอเคครับผมตอนนี้เราได้แพนด้ามาแล้วตอนนี้นะครับผมนี่แพนด้าพี่โคตรเท่แบบ เท่เหมือนพี่เลยครับอ้วนเหมือนพี่ไหมเนี่ย มา Zuka ตอนนี้พี่พร้อมแล้ว Zuka พร้อมออกโรงแล้วครับผมตอนนี้ ขออนุญาตเลยนะครับผมขออนุญาตเลยละกันเนาะตอนนี้เราชนเลนกับอะไรวะ เราฝั่งเขา carry 2นี่ว่าเราน่าจะชนเลนกับ carry ฝั่งเขาสักตัวหนึ่งนะครับผมตอนนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะชนเลนกับตัวอะไร ถ้าเสียงกากะก็ขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับคนดูครับผมแบบใช้มือถือแบบมือดึกกึกกึยเครื่องเก่าถ่ายนั่นเองนะครับผมเสียงอาจจะกากนิดนึงเนาะ อุ้ยผมชนเลนกับมาหรอกนี่ว่าอุ้ยเฮีย กูไม่ได้ชนเลนกับมาหรอกคนเดียวนี่หว่าตายแล้วตายแล้ว สวยแล้วไงครับ เคลียร์แล้วไง ค่อนข้างที่จะแหลกเลยทีเดียวเชียวนะฮะ เครื่องร้อนแหลกจัด อุ้ยอุ้ย โอ้ โอ้ แหลกจัดเลย แหลกคนแหลกเลย ตายเลยเรา มองเท่งเลยครับผมแหลกจัด เกินไปละเกินไปโอ้ยไอ้นี่เสร็จผมแน่ยิง จังหวะนี้พิกเกอร์ตามปะ แปะ มันเลยกึกกึย เจอกันหน่อยเอาได้ต่อจังหวะนี้ได้ไงได้ต่อนี่ไงแตกอีกหนึ่งนี่เมื่อกี้ยังแหลกแต่ตอนนี้ไม่แหลก ขอยัดแกมชิปไปหนึ่งตัวละกัน อุ้ยแหลกแหลกอ้าวแหลกอีกแล้วแหลกอีกแล้วมันก็เกินไปมันก็เกินไปนี่ไอโฟนนะเว้ยนี่ไอโฟนนะเว้ยแม่งเครื่องร้อนจัดเลยเน็ตปิงด้วย
ผมคุย
โว้ว รถมา รถมานั่งเลยนั่งตรงนี้แหละ นั่งต่อ นั่ง นั่งต่อ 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 นั่งต่อรถมา มา ขอยัดต่อขอยัดต่อ ขนาดแหลกยังเล่นได้ครับน้องๆ เออง่ายคือเครื่องร้อน แหลกเน็ตก็ปิงเน็ตแดงปิง200เจริญพรญาติโยม จริงๆเลย อุ้ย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 เพื่อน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  เน็ตผมแหลกมากเลยเออไม่ใช่โทรศัพท์ผมแหลกมากเลยครับตอนนี้ โอ้รถอีกแล้วรถอีกแล้วรถอีกแล้ว แตกนี่ของแท้ มีอุปสรรคเราก็ยังผ่าอุปสรรคมาได้ เจอกันหน่อยเดี๋ยวป้อมก่อนแล้วกันนะฮะผมต้องรีบจบเกมนะฮะผมเกมไวเกมไว เราต้องเกมไวจริงครับผมยอนอยู่ข้างล่าง จังหวะนี้ต้องเจอกันหน่อยครับยอนมาเน็ตเริ่มมา จังหวะนี้แหละไอ้หนุ่มยอนเสร็จกูแน่ เฮ้ยโดดไม่โดนมันจะเอาคนนั่นๆนี่เต็งหน้าซะหน่อยนี่ เฮ้ยเฮ้ยยันยัน ชิบโอ้ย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  โอเคสวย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  แปะแตกแล้วผมก็แตกตาม โอ้ my god
ไอคิวได้ยักโตไปนี่
โอ้โหน้องผมบอกว่าผมคิดได้กี่ตัวแล้วยัง ดูไหมเนี่ยครับ3 2 3 2 4นะนี่ ระดับพี่นี่คือตัวตึงนะเว้ย เอ็งจะมาพูดอย่างนั้นกับพี่ไม่ได้นะน้องนี่เดี๋ยวมาหรอกต้องเจอพี่หน่อยตัวนี้มานะผมให้เขาชี้ไปครับผมเรารอชิปชนเลน รอชิปชนป้อมก่อนมาหรอกเจอแน่อุ้ยมันเจอผมก่อนโอ้โห ขี้ขามัน2,000เฮ้ยได้นะแม่งได้แม่งเลยละกันเพื่อน ปั๊บอะไรอะไรอะไร อะไรสวย ได้มาอีกตัวแถมเสีย flicker ฟรีอีกประเด็น รถอีกแล้วครับรถอีกแล้ว นี่ไงเจอกันหน่อยเรานาคอสนาคอสแล้วมึงนาคอสเหรอ solo queue ว้าวอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตาพี่ล้างรถนะครับผมเฮ้ยไอ้นาคอสมันไม่เข็ดครับผมเดี๋ยวมันอยากเจอผม solo queue อีกตัวนั่นเนี่ยไอ้นาคอสตัวนั้นน่ะ นี่ไง นี่ไงโดดดักไปอีกหนึ่งดอกเว้ยคิวจิว นาคอส solo queue เป็นไงก้นแน่นๆเนี่ยมาจังหวะนี้แหละ ใส่หนักๆโดดทับหน้าไปปังแตกหนึ่งแหลกยังเอาไหวแหลกยังไหวแหลกยังไหว แหลกยังไหว เปียอีกหนึ่งดอก
อย่างตึง
มันไม่มีใครไหวกับพี่แล้วตอนนี้
อย่างตึงเลยว่ะ
ตึงไหมน้อง
ตึง
เอ้ย แน่นอนตึงจัดแหลกจริง โอ้สาวอะ <laughs> อุ้ยจังหวะนี้แหละต้องเจอผมหน่อยแล้วดาบพุ่มนี้เลยมันวิ่งมาแน่ๆเลย นี่แหละ
ตีมันให้แตก
นี่โอ้โหมันมาสามว่ะ ไม่ไหวมันมาสามว่ะ โอ้โหที่ผมแตกสี่ เกินไปเกมมันจะตึงเกินไปแล้ว ผมว่าเราน่าจะแพ้นะครับเกมนี้ครับคนดูครับผมเน็ตผมก็ปิงแบบมันมาบ้านผมแล้วโอ้เน็ตปิง ไม่ใช่บ้านผมแตกกันเหรอโอ้โห เรียบร้อยต้นเกมมาอย่างดีท้ายเกมตายอย่างหมา โอ้ยเราแพ้นะครับคนดูครับผมแพนด้านะครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องมาแก้มือใหม่ซะแล้วนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่า ชื่นชอบคลิปแบบแนวกวนตีนกวนตีนเกมๆอย่างนี้ก็แบบฝากกดไลค์ subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเอาจริงๆคือผมแหลก ปิงโทรศัพท์ร้อนเฉยๆนะครับผมถึงแพ้นะครับผมไม่งั้นผมแบกไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย